สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger นะคะ เราพามาชมในส่วนของชุด Y นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น XLT นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ วันนี้เราไม่ได้พามาชมสเปคนะคะ แต่จะมาชมความหล่อนะคะสำหรับสีนี้นะคะ เป็นสีใหม่ของ Ford Next Gen นะคะ ในของปีนี้เนาะเป็นสีน้ำเงินนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับในส่วนของชุด Y นะคะ ว่าเราติดตั้งอะไรไปบ้างนะคะ ชุด Y เนี่ยด้านบนเนี่ยเราจะติดในส่วนของครอบไฟหน้านะคะ และกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจัง FORD Ford นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นสามมิติสีดำด้านได้นะคะสำหรับชุดกันชนด้านหน้าที่เราติดตั้งเพิ่มเป็นของชุด Y นะคะ ก็ตัดกับตัวนี้นะคะเป็นงานนะคะ สีออกสีบรอนซ์เงินนะคะ ค่อนข้างที่จะสว่างนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดด้านบนเป็นสีดำตัวนี้จะทำให้มิติในการติดตั้งนะคะ ตัดกับสีรถที่เป็นสีน้ำเงิน ก็จะดูสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านข้างกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างของชุด Y นะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ เป็นซุ้มล้อนะคะ ก็จะออกมาจากตัวรถประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ที่จะยื่นออกมานะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเราใส่เป็น บี เอฟ นะคะยางของ บี เอฟ นะคะสำหรับสเปคยางนะคะ จะใส่มาอยู่ที่ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะไม่ได้ไม่ได้ยกนะคะอ่ะเรามาชมด้านข้างนะคะ เราก็ได้ติดตั้งฟิล์ม ฟิล์มเนี่ยเราติดตั้งสำหรับของลูกค้า Auto Gallery นะคะ เราติดเป็นฟิล์มเซรามิกทุกรุ่นนะคะ เราสามารถที่จะเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะสำหรับนี้นะคะที่เราติดตั้งอยู่ก็จะเป็น หกสิบ รอบคันนะคะ ก็จะค่อนข้างทึบลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็เราติดตั้งกันสาดเรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของด้านหลังนะคะอ่าด้านหลังอันนี้ลูกค้าได้สั่งเป็นในส่วนของฝาท้ายแบบ roller นะคะ ตัวนี้ก็มีตัวล็อกมาด้วยนะคะ เวลาเราล็อกตรงนี้ก็จะล็อกในส่วนของฝาท้ายทั้งหมดนะคะสำหรับไฟนะคะ ไฟเนี่ยเราก็ได้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมาเป็นในส่วนของ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้สังเกตได้ว่าขอบเนี่ยสีดำเนี่ยจะตัดกับในตัวของตัวรถด้วยนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ น้องพาดูรอบรถนะคะ ได้เลยความหล่อนะคะ เรียวๆนะคะ สติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า Ranger คำว่า Raptor หรือว่าเป็นสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ โดยรอบรถสามารถติดตั้งให้ได้ แต่อันนี้ลูกค้าเขาอยากได้แค่ส่วนของท้ายเนาะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะในส่วนของ Ford Next Gen ทุกรุ่นหรือว่า Everest นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะเดี๋ยวแอมทิ้งทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็พาชมรถคันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในส่วนของคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมีอุปกรณ์ในการตกแต่งหรือว่ามีการแต่งใหม่ๆอัปเดตให้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ